อย่าแตะมาเลย เสียงหี เสียงเหี่ยยังไง
สวัสดีค่ะทุกคนเขาแต่ก่อนเขาเปิดแบบสดใสสมัยนี้สวัสดีค่ะทุกคน
แบบนี้แบบนี้จุนี่จ้า ไก่เลยอุ้ยสิว่าดังทำไม
Hi
เอาเลยแผ่นมาเถอะ
We can't believe your heart.
ปากไม่ค้ำไม่มีแรงเดิน
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunisa Channel ค่ะ กลับมาพร้อมกับความมัน นิดหน่อยนะคะ
ไว้กลับมาพร้อมกับความมั่นมาซะ
เราจะกลับมาทำให้ทุกคนได้เห็นชมหน้าเราแบบจริงๆปกติใช่ไหมเราอ่อนลงใช่ไหมมันก็ มันไม่อะไรเลยมันเป็นคลิปสั้นๆไม่ได้พูดอะไร ดูคลิปเก่าหรือยัง ถ้าดูแล้วก็จะเห็นนะคะว่าตอนนั้นเราเป็นเบบีอยู่ เป็นเบบีที่หนึ่งปีที่แล้วผ่านมา วันนี้เราก็เลยอยากจะมาให้ทุกคนได้เห็นชมหน้าอัน โหดของเรา เพราะว่าเราได้ เปลี่ยนสไตล์การแต่งหน้าใหม่ แบบเป็นสาวจริง หน้าขาวความไม่ต้องนะคะ ใส่มึงหัวอย่างของมึง
เอาไงตั้งสติ
มึงหัวยังก่อน ซึ่งคลิปที่มันดังๆของเราก็คือคลิปอุ้มไก่ใช่ไหม วันนี้เราก็ไม่อุ้มไก่นะคะวันนี้เราจะไป ฮะ
ไม่มี
วันนี้เราจะไม่อุ้มไก่แล้ววันนี้เราก็จะไม่ทำอะไรเลยวันนี้เราก็จะไม่ปั้นไข่ตามกันวันนี้เราก็จะไม่ทำวุ้นวันนี้เราก็จะไม่ต่อยบักขามวันนี้เราก็จะไม่ต่อยมะม่วง
ปิดคลิปเลย
วันนี้เราจะมาปิดคลิปเลย
กลับมาได้ยิ่งใหญ่มาก
อะไร อะไรเกิน อ่ะ เดี๋ยวเขาโอบก่อนนอกพี่น้องปองไป เดี๋ยววันนี้เราตัดคลิปแบบพุ่งๆเลยไม่เอาอะไรมาก เดี๋ยว นี่ ก็ ขอนะก็ก็ลงนิดหน่อยนะคะ ก็ต่อไปก็เป็นแก้มนิดหน่อย ก็เจ็บท้องมากเลยตอนนี้ ลงแก้มนิดหน่อย สัตว์มึงแนมที่หยังวะ
เอาเราเอื้อถ่ายคลิปอยู่ห้องกับตรงแรกปะ
เออนี่ทุกคนจำจำนี่นะคะ
ตอนนี้วัดดวงนะฮะ ว่าจะ <laughs> ทีมไหนจะเกมก่อนกัน ถ้าเราชนะปะ
ดราม่าลงนะ
เราจะไปขอเครดิตเขามาลงแกล้งมันนะคะ ตอนตอน
ติดลิขสิทธิ์นะคะ
ตอนคลิปอะไรตอนคลิปมันติดลายคลิปอยู่นะคะคลิปบักม่วง เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นี่ขึ้นบ่ขึ้นดอกตาซะเลย
เอา
อุ้ย เพิ่นสิตาจะได้เพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็บอกเบอร์เด้ ยังเกาะเอาบอกกับลุงแดง
มึงได้ยินเลยเป็นแฟน
แก้มแดงมาก
มันใส่แอร์คือกัน เนี่ยค่ะวันนี้เราจะพาไปเดินชมบรรยากาศที่นาเรานะคะ
บ่ฮู้
ไปเดินชมบรรยากาศที่เราได้ถ่ายคลิปตรงนี้นะคะที่นี่
ไปบ่เห็นเนาะ
นะคะทุกคนก่อนที่เราจะ
ไปแนมแล้วไม่ใหญ่
กลับมาทำแบบจริงจัง
คุยกัน
ก่อนที่เรา
แก่นมันเกิดพักคุยน้ำแดง แตงแล้วก็แตงแรงแล้วก็ล่ะ
ไอเจออยู่ so much.
ไม่ได้กินอย่างของมึง
อ้าวแกยังว่าเฮ็ดคลิปแต่งหน้าแล้วก็จะไปเดินชมสวน
อย่าง โอเควันนี้นะคะเราก็จะมาย้อนวัยไม่ใช่เราจะมาย้อนบรรยากาศที่เราได้ถ่ายคลิปไปแต่ละคลิปนะคะจะมีในช่องเราแล้วก็
บ่ให้ยืน เหี้ยสิไม่ย้อนบรรยากาศขี้ด่าเนี่ย
ช่อง
ผู้เฒ่า
ยังไงเออก็ก็แก่อย่างนี้ไงเวลามันก็เดินผ่านมันก็ก็แก่แบบนี้ไง
อะไร
เวลาเดินหวาน
ใส่เวลาเดินผ่านอีสัตว์เอ้ย
ไปค่ะเริ่มกันเลยเราจะไม่ พูดมากคำดีรีต่อ
เวลาไม่อย่างวันนี้เวลาเดินผ่าน
โอเคเราจะให้ ไอ้สั้นนะคะมาถือ ไอ้สั้นนะคะอุ้ยหน้าเราออกมาแสงก็คือว่าได้อยู่ก็เอาเลยนะคะโอเคค่ะไปกันค่ะใช่ไหมโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ก่อน
จะเป็น ผ้ากูหมุน
ว้ายหมดแดง
โอ้โอ้ กลับมาปังปีดาด
อย่าหมดยะ มีแต่หมด ก็เลี้ยงไปเลย
ว้าย
ยายา
ก็เอื้อยอ่ะ
ยะยะอะ
อันนี้ยา
ยะยะ มันมี
กลับกล่องไปอี
มาโอเคค่ะเมื่อกี้เกิด
อ้าวยังจะกลับไปอีกเหรอ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะไม่เป็นไรนะคะเพราะมันยังกัดอยู่เลยพี่น้อง
ย้อนแสงเวอร์
โอเคเราจะลงปล่องใหม่นะคะเราจะลงปล่องใหม่
ย้อนแสงมากกอไก่ล้านตัว
โอ้ย
แหล่จนเห็นหน้า
ใช่ไหมนี่ โอเคเราจะเชียร์นะคะเราจะไม่ไปแล้วมันจะกัดดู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 หางมัน หางมันซูมเลยพี่น้อง มันยังกัดเอวเราอยู่เลย นี่นะคะเราไปสู่ทางมันแตกเลย <laughs> ตรงนี้นะคะจะเป็นตรงที่เราปั้นไข่ ปั้นไข่ช่างมันตรง
โอ้ใครแบบเราเลยตัวเนี้ย ปัดโทปัดโท มีดูแต่หน่วยใหญ่ๆ
ค่ะแค่นี้ก็คือตรงที่เราตำกันค่ะทุกคน หมดหมดกัดหมดกัดเลย
ไหลลงไปถือไฟดูดซะเนาะนะ
เออไฟเขาเอาไฟ มาติดตรงนี้ตรงที่เราปั้นไข่นะคะทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเราหมดกัด
เศร้าซะพี่จีบ
ไปไป เราเอาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้กัน หมดกัดให้พี่น้อง นี่ค่ะวันนี้นะคะ channel สมปีสมปี channel นะคะ นอนขึ้นอื่นนะคะไม่โดนไม่ต้องสนใจค่ะ หันมาหันหันหันมาทางนี้ก็ล้างรถค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องสนใจเขา ค่ะไปต่อ นะคะนี่โอ้สถานที่ตรงนี้ก็ได้เปลี่ยนไปนะคะตรงที่เราอุ้มไก่สามพัน คนดูสามพันวิว จากไก่ สามพัน วิธีจับกับภาษาเลย ขี้ดื้อ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว กินบ่กินบ่ กินได้อุ้ยอุ้ยปล่อย มันวิวแล้วก็งัวนะคะ ตรงนี้ก็ได้เปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลย มามาค่ะทุกคนเขาเอาสนีแล้วเขาจะตัดคลิปไปเอง คือว่า มึงหมดกัด
เหรอ อย่าลืมตัดตอนเจ้าของหล่มใส่น้ำเด้อ
อายคนค่ะ
มันจะได้ขำ
นี่นี่นี่ตรงนี้ทำอะไรบ้าง ตรงนั้นทำอะไรบ้าง ไม่มีไม่รู้
เอ้า
ก็จะมีคลิปซ่อนแอบนะคะ ก็ก็ซ่อนแอบก็มี ก็เยอะนะคะ ในบริเวณนี้ก็มีเยอะ มาเยอะ นะคะวัวก็มีมาเยอะ แต่ไม่ใช่ของเรานะคะทุกคนไม่ต้องไม่ต้องสนใจใช่ไหมคะ
อืม
โอเค คุณตากล้องนะคะ เราจะเรียกว่าคุณตากล้องดีกว่าดีกว่านะ <laughs> สั่น โอเคนะคะ คลิปทั้งข้างหลุมก็จะเป็นสระเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือไม่มีน้ำเพราะว่าเราเอาสูบสูบออกหมดแล้ว จะดูไหมไม่ดูหรอกเนาะขี้เกียจเดิน
อืม
ก็มีหวานแหไม่แตกนะคะหวานแหไม่แตกแล้วก็ กินหอย กินอะไรอยู่ น้ำเถียงนาเยอะแยะ บรรยากาศก็เปลี่ยนไปนะคะ เวลาก็เปลี่ยนแปลง โอเคนะคะ คนเราก็เปลี่ยนใจได้เหมือนกัน
อืม
อืม
ขืนคำคมจุนนิสา
เวลาก็ เปลี่ยนเปลี่ยนไปก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปตัดคลิปลงเองนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
หมาเปียก อีกแล้ว ไปตูนผู้ป่ะเลย หมายังตูนผู้เลยใช่ไหมตุน มีอะไรติดจมูกน้องอีกแล้ว หนู